สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาเป็นคลิปนะครับ โอ้โห สถานการณ์การแย่งตัว เบนจามินเซสโก้ของ แมนยูกับนิวคาสเซิลเนี่ย เรียกได้ว่าพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาจริงๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะ จบลงแบบไหนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยสถานการณ์ แล้วก็มาวิเคราะห์กันคร่าวๆนะครับว่ามันน่าจะออกมาเป็นมุมไหนนะครับ แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ นี่เลยแว่นออฟตัสนะครับ เออ ต้องหยิบมาใส่ซะแล้วนะครับ แว่นออฟตัส รุ่นวากุวากุนะครับ หรือจริงๆก็มีอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่น Hover สองจุดศูนย์ นะครับ ใส่แล้วป้องกันแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอม หน้าจอมือถือ หรือแสงแดดอะไรก็ตามที่เข้าตาเราทำให้ตาเราเสียนะครับ ก็ดีมากๆ บิดหักงอได้ไม่พังนะครับ นี่ของดีเห็นไหม สนใจก็ นี่เลยนะครับ search ตามนี้ในเพจออฟตัสนะครับ บอกมาจากช่อง isoon เนี่ยลดไปเลยหนึ่งร้อยบาทดีมากๆนะครับ รวมถึง นี่นะครับ อาหารเสริมนะครับ จากสารสกัดจากกัญชงนะครับดิฟ ซี บี ดี ของดีนะครับ มีสามรสชาตินะครับ สีแดง สีม่วง สีเขียวนะครับ สีแดงเนี่ยเป็น Morning Gummy นะครับ กินแล้วช่วงเช้าเนี่ยทำให้เราสดชื่นมีพลังงานตลอดวันนะครับ เพราะมีวิตามินสูง มีสารสกัดจาก พวกโกจิเบอร์รี่ทุกอย่างนะครับ ดีมากนะครับ ก็ฝากด้วย ส่วนสีม่วงเนี่ย เหมาะสำหรับกินก่อนนอนนะครับทำให้เราหลับง่ายสบายนะครับ เออสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนนะครับ นอนหลับหลับตื่นตื่นนอนหลับไม่สนิท หรือนอนหลับยากเนี่ย แนะนำสีม่วงเลยนะครับ ส่วนสีเขียวเนี่ย กินได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ เป็นตัวที่ ช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันนะครับ มีสารสกัดจากเห็ดหลินจือ จาก <coughs> เบต้า กลูแคนยานชีสนะครับ ก็ทำให้ ใครที่ มีเรื่องของการภูมิแพ้การอักเสบเนี่ยดีมาก ผมเนี่ยเป็นภูมิแพ้นะ กินตัวนี้นี่เห็นผลชัดเจนครับ แล้วก็ มี เอ่อ ออยนะครับ เป็นน้ำมันจากกัญชงนะครับ ไว้หยดใต้ลิ้นดีมาก แป๊บเดียวง่วงเลยนะครับ แล้วก็ ทำให้จิตใจเราผ่อนคลายด้วย นี่ก็หยดได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ รวมถึง ทีเด็ดอันนี้นะครับ สลิปแคปซูลนะครับ กินแล้ว ทำให้สามารถหลับได้อย่างง่ายดายนะครับ โดยที่ เป็นสมุนไพรหมดเลยนะครับ ไม่ได้ใช้ยานอนหลับนะครับ ทำให้ไม่มีผลต่อสุขภาพเรานะครับ ดีมาก สนใจก็ สั่งซื้อได้นะครับ แอดไลน์มาที่ แอท ดี ไอ ไอ พี ไอ เอส โอ เอ็น นะครับ หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ ก็สั่งซื้อเข้ามาได้เป็นการสนับสนุนช่อง isoon ด้วยนะครับ เพราะว่า ดิฟเนี่ยเป็น partner กับช่องเรานะครับ รวมถึง ช่วยสนับสนุนช่องใหม่ผมด้วยก็คือช่องไวไลน์นะครับดิฟเนี่ยดีมากแล้วผมลองมาแล้วดีจริงนะครับมีขายตามห้างสรรพสินค้า ก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับมีอย.ทุกอย่าง อ่ะเรามาว่ากันถึงเรื่องเบนจามินเซสโก้นะครับซึ่ง ผมคิดว่าเคสเซสโก้เนี่ย กระทบต่อ แฟนลิเวอร์พูลด้วยนะครับเพราะว่าแฟนลิเวอร์พูลก็ รอลุ้นอยู่เรื่องเซสโก้จะย้ายไปไหนนะครับเพราะว่าถ้าเซสโก้ย้ายมา นิวคาสเซิลเนี่ย ลิเวอร์พูลก็น่าจะได้อเล็กซานเดอร์อีซักเขาก็น่าจะปล่อยให้ถูกไหมส่วนแฟนแมนยูก็ต้องการกองหน้าตัวใหม่พอลาสมุทฮอยลุนเนี่ยไว้ใจไม่ค่อยได้ นะครับ เพราะฉะนั้นสถานการณ์มันก็ยัง มันไม่ใช่แค่แมนยูกับนิวคาสเซิลที่จับตามองดีลนี้นะครับทีมอื่นเขาก็จับตามอง ถูกไหมครับ ย้อนกลับไปสถานการณ์ก่อนหน้านี้ ที่เราคุยกันไว้ว่า เซสโก้เนี่ย เหมือนจะมีใจให้แมนยูมากกว่าหลายๆสื่อก็ตีไปทางนั้นนะครับโดยเฉพาะเครโคฟ ซึ่งเป็นสายข่าวของนิวคาสเซิลเนี่ย นะครับ ซึ่งแม่นมาก เป็นคนออกมาบอกว่าอีซักเนี่ยมีปัญหากับนิวคาสเซิลตั้งแต่ก่อนที่ข่าวมันจะ ออกมาว่าอีซักขอย้ายนะ ตั้งแต่ตอนที่ดูไม่มีอะไรเลยนะครับลิเวอร์พูลกำลังจะ เบนเข็มไปเอาเอกิติเก้แล้วด้วยซ้ำตอนนั้นน่ะ เรื่องสัญญาใช่ไหมที่เคโคบรายงานนะครับ ล่าสุดเนี่ยเคโคบก็ออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้ สถานการณ์เนี่ยเหมือนจะนิวคาสเซิลจะดีขึ้นอีกแล้ว นะครับ เขาบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ย ได้ยื่นข้อเสนอและแผนงานระยะยาวให้เบนจามินเซสโก้พิจารณาแล้วนะครับ ซึ่ง กำลังรอคำตอบจากแมนอ่าซึ่งกำลังรอคำตอบจากนักเตะนะครับส่วนแมนยูก็กำลังเจรจาอยู่เช่นกัน นะครับจากที่ตอนแรกอ่ะ มีข่าวว่า นิวคาสเซิลเนี่ยถอนดีลจากเซสโก้แล้วจะไปล่าโอเลวัตกินนิโคลัสแจ็คสันโยฮันวิซ่าพวกนี้แล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เคโคฟบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยยื่นแผนงานระยะยาวให้แล้วแปลว่าเป็นการยื่นครั้งใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่านะครับ แต่ว่าเคโคฟก็ยังมองว่าแมนยูก็ยังเป็นตัวเต็งอยู่ดีนะครับแต่นิวคาสเซิลเนี่ยก็มีความหวังขึ้นมาเพราะว่าพวกเขาเนี่ย ทำงานเบื้องหลังหรือทำงานหลังบ้านเนี่ยอย่างหนักมาโดยตลอด ประโยคนี้น่าคิดนะครับไอ้คำว่าทำงานเบื้องหลังหรือทำงานหลังบ้านอย่างหนักมาโดยตลอดเนี่ยมันก็แปลว่ามีการเพิ่มข้อเสนอ ทั้งในตัวเซสโก้เองหรือในตัวไลป์ซิกถูกไหมครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้มันก็มี รายงานจากสื่อสโลวาเนียอย่างเดโลนะครับ ว่าเบนจามินเซสโก้เนี่ยกลับลำตัดสินใจอยากมา นิวคาสเซิลมากกว่าแมนยูไนเต็ด ซึ่งเป็นสื่อสโลเวเนียนะครับบ้านเกิดของเบนจามินเซสโก้ ซึ่งเดโลเนี่ยค่อนข้างจะได้รับความน่าเชื่อถือพอสมควรนะครับจาก สโลเวเนียนะครับเออค่อนข้างจะได้รับ ความน่าเชื่อถือพอสมควรเลย ในในสโลเวเนียเนี่ยเขาค่อนข้างจะเชื่อถือเดโลนะครับรวมถึงซาชาทาโวเลรี่นะครับ อันนี้นักข่าวเบลเยียมก็ช่วงหลังก็ทำผลงานได้ดีเขาก็บอกว่า เซสโก้เนี่ย อาจจะเลือกนิวคาสเซิลมากกว่าแมนยูไนเต็ด เอ่อเพราะว่า เพราะว่า เอ่อ ด้วยข้อเสนอส่วนตัวหรืออะไรพวกนี้มันดีกว่า แล้วก็ นิวคาสเซิลเนี่ยพร้อมจ่ายค่าตัวให้ไลป์ซิกมากกว่าที่แมนยูไนเต็ดจ่าย นะครับ กระแสมันก็เลย ตีไปทางนิวคาสเซิล นะครับกระแสก็เลยตีไปทางนิวคาสเซิล ในขณะที่นะครับในขณะที่ ก็มีอันนี้เอาสนุกสนุกนะ อย่าไปเชื่ออะไรมากนะครับก็มีข่าวนะครับ ที่เขาทวิตทวิตต่อๆกันนะครับโดยที่ ไม่ได้อ้างอิงอะไรมากนะครับว่าเซสโก้เนี่ย อาจจะเลือกนิวคาสเซิลเพราะไปปรึกษาเจอร์เก้นคล็อปนะครับซึ่งปัจจุบันเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยทำงานเป็น Head of Global ให้ Red Bull ใช่ไหม เออคล็อปว่าให้คำปรึกษาว่าเป็นนิวคาสเซิลดีกว่า โปรเจกต์นิวคาสเซิลดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็ ขำๆนะเพราะว่ามันยังไม่ได้มีการอ้างอิงอะไรนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ ก็มีสัมภาษณ์เจอร์เก้นคล็อปเกี่ยวกับเคสเซสโก้นะคล็อปก็บอกเขาชอบเซสโก้มาตั้งแต่สมัยอันนี้อันนี้ของจริงนะเขาชอบเซสโก้ตั้งแต่สมัยเซสโก้อยู่ซาวบวกแล้วลิเวอร์พูลเคยอุ่นเครื่องกับซาวบวกเขาเห็นฟอร์มนะแล้วเขาก็เชื่อเป็นนักเตะที่ดีเออเขาก็อยากให้มาโคโรเซ่พัฒนาเซสโก้นะครับฤดูกาลที่แล้วนะโรเซ่ใช่ไหมคุมอยู่เพิ่งโดนไล่ออกนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า อ่าเซสโก้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีแหละนะไม่ว่าจะไปแมนยูหรือนิวคาสเซิล อันนี้คือที่คล็อปสัมภาษณ์นะแต่ที่เขาบอกว่าคล็อป ให้คำปรึกษาว่าให้ไปนิวคาสเซิลเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้มีอะไรยืนยันออกมานะเทียสูงก็ยังไม่ได้เล่น ในขณะที่นะครับฟาบิซิโอโรมาโน นะครับเออ เพิ่งอัปเดตใน YouTube ตัวเองนะครับมาเป็นคลิปเลยนะครับเขาบอกว่า เคสเบนจามินเซสโก้เนี่ย ตอนนี้ มันไม่แน่ไม่นอนแล้วนะครับนักเตะเนี่ยกำลังใช้เวลาตัดสินใจร่วมกับครอบครัว แล้วก็คนใกล้ชิดนะครับว่าจะไปนิวคาสเซิลดีหรือว่าแมนยูดี ซึ่ง นิวคาสเซิลเนี่ยยื่นข้อเสนอให้หนักเลยนะครับ ให้มากกว่าแมนยู แล้วก็พร้อมปิดดีลทันทีถ้าเซสโก้โอเค นะครับซึ่งนิวคาสเซิลก็มีแชมเปี้ยนส์ลีกให้เล่นด้วย เนี่ยพอมามองตรงนี้จริงๆมันก็รายงานมาในทางเดียวกันนะพอเคโคฟจากตอนแรกแหละบอกว่านิวคาสเซิลไม่เอาแล้วนะครับไปสนวัตกินแล้ววันนี้โผล่มาบอกเฮ้ยนิวคาสเซิลกลับมามีความหวังแต่แมนยูยังเต็งกว่านะแล้วนิวคาสเซิลเนี่ย ยื่นข้อเสนอทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วพร้อมแผนงานระยะยาวให้ให้เซสโก้แล้ว จากถอดไปแล้วอ่ะกลับมายื่นถูกไหมสื่อสโลวาเนียก็บอกว่า เฮ้ยเซสโก้อาจจะอาจจะอาจจะกลับลามมานิวคาสเซิลนะเพราะว่าข้อเสนออะไรพวกนี้มันดีกว่า โรมาโน่ก็บอกว่าเซสโก้แม่งจากที่ตอนแรก แมนยูชัวร์ๆปุ๊บตอนนี้แม่งคิดหนักแหละ นะครับเพราะว่านิวคาสเซิลยื่นข้อเสนอมาหนักแปลว่านิวคาสเซิลเนี่ย ยื่นข้อเสนอครั้งใหม่ที่มูลค่าสูงกว่าเดิมให้ทั้งไลป์ซิกแล้วก็เซสโก้ทำให้จากที่ไปแมนยูแน่นอนแล้วกลายมาเป็นเฮ้ย ต้องมา weight น้ำหนักกันอีกแล้ว นะครับ โดยที่โรมาโน่ยังบอกอีกว่า อ่ะ ข้อเสนอของแมนยูเนี่ยทางการเงินอาจจะอาจจะต่างออกไปนะครับจากจากของนิวคาสเซิล อืม แล้วก็อาจจะต้อง รวมถึงเงินที่จะต้องจ่ายไลป์ซิกด้วยนะครับอาจจะอาจจะต้องใช้เงื่อนไข add-on นู่นนั่นนี่เข้ามานะครับ เพราะว่าด้วยการเงินก็พูดตรงๆก็สู้นิวคาสเซิลไม่ได้นะครับนิวคาสเซิลถ้าได้เซสโก้คงจะปล่อยอีซักก็ได้เงินก้อนโตมาเนี่ยค่าตัวอีซักนี่เซสโก้ได้สองคนนะครับ อืม ฝั่งแมนยูก็ยังมั่นใจเพราะมองว่านักเตะเนี่ย พร้อมจะย้ายมามากกว่านะครับโดยที่ไม่ได้ มีเงื่อนไขเรื่องแชมเปี้ยนส์ลีกมาเกี่ยวข้องต่อให้ไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนักเตะก็ยังอยากย้ายมาแมนยูนี่คือสิ่งที่ฝั่งแมนยูมั่นใจนะ แล้วโรมาโน่ยังบอกอีกว่าไลป์ซิกเนี่ยอยากได้ลาสมุทฮอยลุนพ่วงมาในดีลเซสโก้ด้วย นะครับอืม แต่ว่าฮอยลุนเนี่ยเพิ่งออกมาสัมภาษณ์ว่าต้องการจะอยู่ต่อเพื่อสู้แย่งตำแหน่งนะครับ อืม ทำให้ ไอสิ่งที่ไลป์ซิกสนใจฮอยลุนมาเป็นส่วนลดในดีลเซสโก้เนี่ยก็ยังไม่มีคำตอบจากฝั่งแมนยูนี่คือสิ่งที่โรมาโน่บอก นะครับ เพราะฉะนั้น สถานการณ์ตรงนี้ก็ยังต้อง ลุ้นต่อไปแต่ตอนนี้เกมมันเริ่มพลิกกลับมาทางนิวคาสเซิลแล้วนะมันไม่ตอนแรกมันเป็นแมนยูเจ็ดสิบนิวคาสเซิลสามสิบแล้วนะครับ ตอนนี้มันกลับมาเป็น ผมว่าประมาณนิวคาสเซิลหกสิบแมนยูสี่สิบอะนะครับจากการที่ ยื่นข้อเสนอครั้งใหม่แล้ว ตัวเลขมันสูงขึ้นนะครับก็ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับส่วน มุมที่เซสโก้ จะไม่ไปทีมไหนเลยแล้วอยู่ไลป์ซิกต่อก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะเรายังตัดไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงครับมัน ค่อนข้าง ปวดหัวเลยทีเดียวนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ย ทั้งแมนยูและนิวคาสเซิลเนี่ยควรจะรีบชัดเจนนะครับในการคว้าตัวเซสโก้ให้ได้เพราะ ตอนนี้มันเข้าเดือนแปดแล้วถูกไหมฤดูกาลกำลังจะเปิดแล้วนะครับกลางเดือนนี้ฤดูกาลเปิดแล้วถ้ามาช้าก็ ไม่เป็นผลดีต่อ ทั้งแมนยูแล้วก็นิวคาสเซิลนะครับอ่ะเรามารอดูต่อไปว่า สุดท้ายแล้ว เคสเบนจามินเซสโก้เนี่ยจะจบลงแบบไหน นะครับจะจบลงแบบไหนก็ รอดูรอดูนะครับว่าจะยังไงนะครับอ่ะแถม แมนยูมีข่าวแบบ เล็กๆน้อยๆนะครับ เออว่าอัลนาเซอร์เนี่ยนะครับสื่อโปรตุเกสนะเอโบลานะนี่ก็สื่อเบอร์หนึ่งโปรตุเกสนะบอกว่าอัลนาเซอร์ของโรนัลโดเนี่ย กำลังจะยื่นข้อเสนอซื้อตัวบูโน่นะครับ ซึ่งก็ ดูทรงแมนยูก็คงจะไม่ขายหรอกนะครับ แต่แค่บอกไว้เฉยๆว่า เขาก็ เตรียมยื่นซื้อนะครับ เตรียมยื่นซื้อเฉยๆ อ่ะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับแว่นออฟตัสนะครับ ก็ใครสนใจก็ search ได้ที่เพจออฟตัสนะครับ เอาไปใส่เนี่ย รับรองอยู่หน้าคอมอยู่หน้ามือถือเนี่ย สายตาเราปลอดภัยนะครับ รวมถึง Dip ซี บี ดี นะครับ อาหารเสริม จาก ซี บี ดี ดีมากมายนะครับ ของดีก็ กินดิฟ ทำให้สุขภาพดีนะครับสำหรับคนที่ดูบอลดึกๆอย่างเรานะ ฝากไว้เลยนะครับ ทั้ง ซี บี ดี Gummy ซี บี ดี Oil แคปซูล Sleep เนี่ยของดีหมดเลยนะครับ อยากสนับสนุนช่อง isoon ก็ต้อง เลือกดิฟนะครับ ดีมากๆ ซึ่งผมก็ใช้เองนะเนี่ย กินหมดเลยนะสีเขียวเนี่ย รอเขาส่งอันใหม่มาให้อยู่นะครับ เห็นไหมหมดเกลี้ยงเลย เเพราะว่าผมเป็นภูมิแพ้นะ สีม่วงก็ยังพอเหลืออยู่นะครับ ถ้าวันไหนง่วงเร็วก็ไม่ต้องใช้ ถ้าวันไหนแบบ ง่วงช้าหรือดูแล้วจะนอนผิดเวลาแล้วก็ใช้นะครับ ส่วนสีแดงก็แล้วแต่วันนะครับ ถ้าผม พลังงานน้อยอยากไปทำงานผมก็จะใช้นะครับ ออยนี่ใช้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ออยนี่ใช้ได้ เรื่อยๆเลยนะครับ ดีมาก ส่วน Sleep Capsule เนี่ยเพิ่งได้มา ยังไม่ได้ลองใช้ เดี๋ยวถ้าลองใช้แล้วจะอธิบายให้ฟังนะว่าดีขนาดไหน โอเคนะครับ สนใจก็คลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ได้นะครับสำหรับดิฟนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง isoon นะครับ และที่สำคัญเนี่ย ฝากด้วยนะครับ กับช่องใหม่ผม ช่องไว้ลายนะครับ เออ เพิ่งลงคลิปแรกไปนะ ผลตอบรับใช้ได้เลยนะครับ เพิ่งลงคลิปแรกไปผลตอบรับใช้ได้เลยนะครับ เป็น อี พี สัมภาษณ์ พี่หลังพระนครนะครับ เออ ช่องเวลาเนี่ยผมทำร่วมกับพี่บีมสรัญยูนะครับ ก็ฝากไป ติดตามกันด้วยนะครับ นี่ให้ดู นี่นะครับ ช่องนี้นะครับ search ไว้ลายภาษาไทย แล้วก็ไว้ลายภาษาอังกฤษเนี่ย นะครับ ขึ้นมา มันจะขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้คลิปมาต่อเนื่องแน่นอนแขกรับเชิญเด็ดๆมาอีกเยอะนะครับ ฝากด้วยนะครับ ก็วันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง isoon นะครับ ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ